ผู้บัญชาการสูงสุดของจักรวรรดิ Noxus และผู้ก่อตั้งสภา Trifarix เพื่อการปกครองจักรวรรดิอย่างเป็นธรรม เขาไม่ต้องการที่จะปกครอง Noxus ด้วยตัวเป็นคนเดียว และเขาเชื่อว่าหลักการสามประการของความแข็งแกร่งนั้น มีไว้เพื่อการคานอำนาจกันเอง โดยหลักการสูงสุดสามประการของ Noxus ได้แก่ วิสัยทัศน์ ความแข็งแกร่ง และเล่ห์กล ทั้งหมดนี้เกิดมาจากบุคคลคนเดียว ที่ทำให้จักรวรรดิ Noxus กลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนของ Swain the Noxian Grand General เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยไม่สามารถเรียก Jericho Swain ว่า Swain ได้เฉยๆเลยนะครับ ผมก็เป็นมาตั้งแต่ก่อนที่ตัวละครนี้จะถูก rework ด้วยนะเนี่ย เพราะว่าในเรื่องของท่านผู้นำคนนี้นะครับเรียกได้ว่าจะผูกพันเกี่ยวกับการเมือง และก็เขาเนี่ยมีความมุ่งมั่น และความต้องการในการทำให้ Noxus นะครับมีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนั่นเองทำให้เวลาผมอ่านประวัติของแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับและรู้ชื่อจริงเขาเท่านั้นแหละนะครับก็เลยติดเรียกชื่อจริงเขาตลอดมาเลยก็ว่าได้ครับตามที่ได้กล่าวไปครับผม Jericho Swain เนี่ยถูก rework มาแล้ว1ครั้งนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ rework ที่ผมถูกใจมากๆเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าในด้านของ skill นะครับทุก skill เนี่ยมันเหมาะแก่การเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในสนามรบจริงๆเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น skill อย่าง Death Hand นะครับ Vision of Empire นะครับ Never Move รวมไปถึง Ultimate อย่าง Demonic Ascension นั่นเอง บอกเลยว่าแค่พูดชื่อ skill ก็เท่แล้วนะครับ ถ้าใครได้เคยลองเล่นมาแล้วเนี่ยความสามารถในเกมเนี่ยมันยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าความสามารถในเกมเนี่ยมันเท่ยังไงนะครับก็สามารถกดเข้าไปเล่นเกม League of Legends เวอร์ชัน PC ได้ทันทีเลยนะครับ เข้าไปสวมวิญญาณเป็นนักปฏิวัติโค่นล้มอำนาจเก่าที่ทำให้จักรวรรดิอ่อนแอลงนั่นเอง และก็มาทำให้จักรวรรดิ Noxus นะครับกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งกันเลย และผมก็เชื่อมากเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้ประวัติของ Swain กันแล้วใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่สิ Jericho Swain นั่นเอง ถ้าพร้อมมาแล้วนะครับไปรับฟังกันเลยดีกว่านะครับว่า Jericho Swain เนี่ยมีประวัติยังไงกันบ้างครับ Jericho Swain เกิดในครอบครัวที่เก่าแก่ที่สุดใน Noxus เรียกได้ว่าตระกูลนี้มีมาตั้งแต่การเริ่มสร้าง Noxus ก็ว่าได้ โดยชีวิตของ Jericho Swain นั้นเหมือนถูกชะตากำหนดให้เป็นคนใหญ่คนโตในจักรวรรดิแห่งนี้ เนื่องมาจากอิทธิพลของครอบครัวที่เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้โบแรมดาร์กวิลขึ้นปกครอง Noxus ได้ และจากเหตุผลดังกล่าวทำให้ครอบครัวของ Jericho Swain นั้นเป็นหนึ่งในตระกูลที่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้จักรวรรดิ Noxus แข็งแกร่งนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม พลังอำนาจมันมักจะมาพร้อมกับความโลภและความกระหายอำนาจที่มากขึ้น หลังจากที่โบแรมดาร์กวิลขึ้นปกครอง Noxus ก็ได้มีภาคีที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปกุหลาบดำพยายามจะโค่นอำนาจของดาร์กวิลลง ซึ่ง Jericho Swain ก็ได้ใช้เวลาในการเปิดโปงภาคีนี้เรื่อยมา จนสามารถประหารคนในภาคีนี้ไปหลายคน และเขาก็ได้ทราบมาว่าบุคคลที่น่ากลัวที่สุดของภาคีกุหลาบดำที่เป็นภัยคุกคามต่อจักรวรรดิ Noxus ก็คือ ผู้หญิงที่มีสีผิวขาวซีด ราวกับสีของหิมะ และไม่มีข้อมูลใดๆเลย นอกจากลักษณะภายนอกของผู้หญิงคนนี้ ว่ากันว่ายังไม่เคยมีใครเห็นหน้าของหญิงผู้ที่คอยบงการภาคีกุหลาบดำอีกด้วย หลังจากที่ Jericho Swain เปิดโปงภาคีลับก็ทำให้เขาถูกเลื่อนตำแหน่งในกองทัพจนเขาสามารถบุกยึดเมืองแถบบริเวณเชริมาได้อย่างไม่ยากเย็นและจากการนำทัพยึดเมืองบริเวณดังกล่าวก็ทำให้ Jericho Swain เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างมากขึ้นแต่กลับกัน Jericho Swain รู้สึกได้ว่าจักรวรรดิไม่ได้ต้องการที่จะช่วยเหลือเมืองต่างๆด้วยการนำเมืองเหล่านั้นเข้าสู่การปกครองของจักรวรรดิเขารู้สึกได้เพียงแค่ว่า Noxus ในตอนนั้นเป็นแค่จักรวรรดิที่ต้องการยึดทรัพยากรของเมืองอื่นๆเพียงเท่านั้นจากจุดนี้เองทำให้ Jericho Swain รู้สึกถึงความอ่อนแอของจักรวรรดิ Noxus เป็นครั้งแรกหารู้ไหมว่าจักรวรรดิ Noxus ในตอนนั้นกำลังถูกชักจูงโดยฝีมือของใครบางคนอยู่แล้วในเงามืดของจักรวรรดิภาคีกุหลาบดำได้รู้ว่า Jericho Swain เริ่มสงสัยการปกครองของโบแรมดาร์กวิลหญิงผิวซีดจึงลงมือใช้เวทมนต์สะกดให้โบแรมดาร์กวิลส่ง Jericho Swain ไปรบที่ไอโอเนียที่ซึ่งกองทัพดังกล่าวจะต้องพ่ายให้กับไอโอเนียอย่างแน่นอนและจากการที่โบแรมดาร์กวิลได้แก่ตัวลงหญิงผิวซีดจึงได้บอกถึงความลับของไอโอเนียว่าณที่แห่งนั้นมีพลังที่จะทำให้เจ้าเป็นอมตะโบแรมดาร์กวิลในวัยสูงอายุจึงไม่ปฏิเสธที่จะมีชีวิตอมตะและได้สั่งให้กองทัพ Noxus บุกไอโอเนียทันที การต่อสู้ของกองทัพ Noxus และไอโอเนียก็ได้เริ่มขึ้นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าพลาซิเดียมและเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น Jericho Swain ถูกกองทัพไอโอเนียตัดแขนและย่ำยีเขาด้วยการทำลายเข่าของท่านผู้นำ Jericho Swain นอนจมกองเลือดรอความตายพร้อมกับฝูงอีกาที่กำลังโฉบลงมาเพื่อกัดกินร่างกายของเขาเขาไม่ได้มีความกลัวต่อความตายเลยดังนั้นกับแค่ฝูงอีกาเขาจึงไม่สะทกสะท้านเลยสักนิดและเขาก็ได้จ้องกลับไปยังนัยน์ตาของอีกาและทันใดนั้นเองเขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เขาได้เห็นปีศาจกำลังบีบหัวใจของจักรวรรดิ Noxus รวมไปถึงหญิงผิวซีดและจักรพรรดิที่กำลังถูกชักใยกำลังทำเรื่องชั่วร้ายต่อ Noxus เขาคิดขึ้นในทันทีว่าภาคีชั่วร้ายนี้ไม่ได้ทำเรื่องชั่วร้ายแค่ในเมือง Noxus เท่านั้นแต่ภาคีกุหลาบดำเป็นคนที่ส่งเขามาตายณสถานที่แห่งนี้และภาพที่เขาเห็นเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นในจิตใจของเขาและไม่ได้เป็นภาพลวงตาใดๆเลยแต่เป็นพลังที่ภาคีกุหลาบดำกำลังตามหาอยู่พลังดวงตาของปีศาจที่อยู่ในความมืดมันคือพลังปีศาจที่กลืนกินผู้คนที่กำลังจะตายแต่ Jericho Swain ไม่เกรงกลัวต่อพลังนี้เขาได้จ้องกลับมาในความมืดและได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นนั่นก็คือวิธีการควบคุมพลังดวงตาแห่งปีศาจ หลังจากที่ Jericho Swain ได้รับพลังดวงตาแห่งปีศาจและได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน Noxus เขาจึงตัดสินใจกลับสู่จักรวรรดิและในคืนหนึ่ง Jericho Swain พร้อมกับกองทัพที่เขาเชื่อใจตัดสินใจบุกเข้าไปยัง Immortal Bastion เพื่อที่จะจัดการกับจักรพรรดิที่ส่งเขาไปฆ่าที่สนามรบไอโอเนียและทันใดนั้น Jericho Swain ก็ได้สังหารโบแรมดาร์กวิลต่อหน้าผู้ติดตามของเขาและสามารถยึดอำนาจในการปกครอง Noxus ได้อย่างสมบูรณ์หลังจากยึดอำนาจสำเร็จ Jericho Swain ก็ได้สั่งให้กองทัพถอยทัพจากสงครามที่ดาร์กวิลได้ออกคำสั่งให้ไปรบในทันทีพร้อมกับสร้างสภา Trifarix เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะไม่มีใครที่สามารถปกครองจักรวรรดิโดยไร้การคานอำนาจเขาเชื่อมั่นว่าวิสัยทัศน์ความแข็งแกร่งและเล่ห์กลจะสามารถนำพา Noxus ให้เป็นจักรวรรดิที่ไร้เทียมทานได้แต่อย่างไรก็ตามชาว Noxus จำนวนไม่น้อยก็ได้ตั้งคำถามว่า สิ่งที่ Jericho Swain ทำนั้นมันถูกต้องจริงหรือ แต่ท่านผู้นำไม่จำเป็นที่จะต้องตอบคำถามด้วยประโยคอันยาวยืด เขาได้บอกเพียงสั้นๆว่า การเสียสละเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ทั้งหมดนี้เพื่อความยิ่งใหญ่ของ Noxus พูดจริงๆเลยนะครับว่าผมขนลุกมากกับความมุ่งมั่นของท่านผู้นำคนนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า Jericho Swain เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ คือมันเยี่ยมมาตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับพลังดวงตาปีศาจอีกนะ ผมว่าคนทั่วไปเนี่ยคงไม่คิดหรอกนะครับว่าจักรวรรดิเนี่ยไปบุกเมืองต่างๆเนี่ยตามคำสั่งโบรัมแดกวิลเพื่อหวังทรัพยากรหรือว่าไอเทมเวทมนต์บางอย่างใช่ไหมครับ แต่ว่า Jericho Swain เนี่ยสามารถรู้ได้ก่อน เรียกได้ว่ารู้มากเกินไปนะครับจนโดนส่งไปตายที่ไอโอเนียเลยก็ว่าได้ครับ อย่าลืมนะครับว่าทหารที่ไปบุกไอโอเนียนั้นเนี่ยถูกหลอกว่าการไปบุกไอโอเนียนะครับคือการไปช่วยเหลือ โดยการนำไอโอเนียเนี่ยเข้ากับจักรวรรดิ Noxus แต่แท้จริงแล้วโบดัมดาร์กวิลนะครับแค่ต้องการพลังอมตะแค่นั้นเองครับ จริงๆผมว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ด้วยการที่มีภาคีกุหลาบดำเนี่ยคอยเป่าหูอยู่ มันก็เลยเป็นไปอย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนั่นเองครับผม และทุกคนเลยครับว่าไงกันบ้าง กับการเสียสละที่ Jericho Swain ได้บอกเอาไว้ คิดว่ามันถูกต้องไหมนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็หมดเวลาของผม Robert Chase แล้วนะครับเจอกันใหม่กันในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
The truth she dare not speak. Her light.